เปิดโพสต์ล่าสุดนางเอกหน้าหล่อบวชละทางโลก เจอมรสุมชีวิตมากมายและผ่านทุกเรื่องราวมาได้แล้ว ท่ามกลางกำลังใจจากคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก ตีน่า ศุภนาฏ หลังจากผ่านมรสุมต่างๆมา เธอก็ได้เดินหน้าทำงานถ่ายละครและได้เลิกบวชชี โพสต์ไอจีประกาศละทางโลกเข้าสู่ทางธรรม โดยล่าสุดตีน่าได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพประกาศลาบวชชี พร้อมข้อความระบุว่า ข้าพเจ้านางสาวศุภนาฏจิตตลีลา ขอกราบลาบวช กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งไป ล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี โดยตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้โปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ตร่วมอนุโมทนาบุญสาธุจำนวนมาก ทางทีมงานทันดาราต้องขออนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วยนะคะ